ทุกคนเห็นยัง
มานั่งนอนอย่างนี้นั่งตรงนี้เร็ว
Hello, hello.
มาเร็ว
Can you clap your hands?
นู่นจะประตูจะเปิดแล้ว
Hello. Can you clap your
ประตูออกมาเลย
Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stretch up high? Can you touch your toes?
หลับตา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 มีมาแล้วหลับตาเฮ้ยอะไรในกล้องมีอะไรอ่ะในกล้องมีอะไร
ในกล้องมีอะไร
ในกล้องดูดูดูใครส่งอะไรมาดีใจนะ
Can you
ตาใช่ไหม
พอเห็นในกล้องแล้วเขาก็หันไปกับเอาว่ากลับห้ลังหัน
เอ ย ชื่ออะไรจ๊บชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะนางร้ายนางร้าย ใช
เอ่้ยดูแต่ตาดิ โอ้ เอ็นดู แล้วพี่บุ๋มใส่เองมันร้อนมากแอร์ยังไม่เย็น
จริง
แอร์ยังไม่เย็นมาเพิ่งมากันไม่ได้มาหลายวันมันอบ
เพราะอยากอุ้ม โมเน่ให้พี่หมีอุ้มได้ไหม
พี่บุ๋มมาอีกแล้ว
พี่ผมเข้ามาเอก
ทุกคน
พี่นางร้าย
ขอขอกำลังใจให้พี่บุ๋ม
ขอ
ขอเลย คือการที่เอาตัวเองอยู่ในอีชุดมาสคอตนี่กูบอกเลยว่าจะบ้า
จริง เหงื่อแตกจริง
แล้วแอร์ยังไม่เย็น
อุ้ยดูโมเน่
อันเดียว
เย้
แต่
ไม่เสียแรงที่แปรงฟันแล้วได้ดูจอ เย้ เก่งที่สุด
เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม ไม่มีเอาอันนี้
ดาราสาวของเราก็คือ
Head, shoulders,
เอาอันนี้ได้ไหม
ทุกคนอย่าลืมกดกันแดดนะคะ คือมันฮอตมากราคาวันนี้คือดีมากๆนะคะ เป็นกันแดด วันนี้ไลฟ์เปิดตัวกันแดดเลย
ใช่ ขอ สองพัน บ้างค่ะ ตอนนี้ไปแล้ว หนึ่งพัน กับอีก ห้า ประมาณ ห้าสิบ บาท แกน่ารักมาก ทุกคนขอคนละหนึ่งเด้อปาเปิดใจทุกคน
อืม
ทุกคนเปิดใจอะไรให้แบรนด์ใหม่แบบ
กับแก้ม
หลาย ๆแบรนด์ขอให้เปิด
จริงๆ
กับแก้มได้อยู่ในนี้
ใจสิ่งที่ พี่แก้มบุ๋มตั้งใจ เดี๋ยวให้นันนี่
อืม
ได้อยู่ในนี้
พูดว่าทำไมเราต้องกดนะนิดนึง
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ไม่มี ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ในนี้
จริงๆ แล้วก็คือ
พี่หมี
ถ้าคนที่เคยใช้ครีมกันแดดของแก้มบุ๋มตัวเดิมอ่ะ
ไปหายไปอ่ะ
จะลืมตัวเดิมไปเลย ต้องบอกอย่างนี้นะ
ค่ะพี่พีท
ใครจะกดอ่ะ คือราคาวันนี้ก็เป็นราคา flash sale จริง ๆ นะครับ ซึ่งปกติอ่ะ มันก็มี สี่ร้อยห้าสิบเก้า อ่ะ ที่เขาขาย แล้ววันนี้เขาทำ flash sale ให้ สามร้อยห้าสิบเก้า มันไม่ลดไปมากกว่านี้จริง
ใช
ๆมันจะเป็นราคาเดียวเท่านั้นที่จะขาย
่ เพราะว่าราคาต้นทุนมันแพงขึ้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าของเก่าล็อตแรกเลยเนี่ย สิบสองมิลลิลิตร ค่ะพี่พีทแล้วก็ผลิตที่ไทย แต่พอนำเข้าไป
อืม
Made in Korea สั่งยังทำ สามสิบมิลลิลิตร ขายเท่าเดิม ต้นทุนเพิ่มขึ้น แต่ขายราคาเท่าเดิม
ทุกคนมันมีมาสามซีรีส์แล้วนะ
ใช่สามซีรีส์นะ
แล้วประเด็นน่ะ ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนนะ แต่แค่ตัวสารสกัดอ่ะพอมันไม่มีแล้วอ่ะ
สกัดใช่ตัวเนี้ย
มันผลิตไม่ได้แล้ว
ตัวเปลี่ยนสีของเขามันไม่เหมือนเดิมพี่พีท
นั่งดักได้ไหม
มันไม่ใช่ว่าเขาอ่ะไม่ได้แนะนำสารตัวอื่นเขาแนะนำมาแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะว่ามันมันไม่ดีก็ไม่ทำ
ใช่
อืม
แล้วรอบเนี้ยตัวเกาหลีที่ได้มา คือเขาใช้เองเขายังว้าวเลยอ่ะ
ว้าว หนูก็ชอบ
อืม
ถ้าถ้าใคร
หนูชอบมาก
จะบอกว่าเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ของแก้มบุ๋มอยู่แล้วเนาะ
อืม
กดได้จริงๆราคานี้เลยครับสามห้าเก้า
ตอนนี้คนดูหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันคน
โอ๊ย
คนละหลอด
จ๋า
พี่หมี
ไม่พอ
คนละหลอดไม่พอใช่อ่ะ
ถ้าโมเน่ไม่พูดหนึ่งเดือนห้าเดือนพี่หมีจะกลับไหมคะ
อุ้ย
กลับเหรอ
เอ้าอย่าเพิ่งกลับพูดพูดก่อนเดี๋ยววันนี้พูดแล้ว
อุ๊ย ไม่เอา โมเน่มาหนึ่งเดือนห้าเดือนแปดเดือนให้หน่อย
โอ้ยละพูดพูด
อุ้ยพี่หมีทำท่าร้องไห้
โอ้ยน่ารักเขาร้องอุ้ยร้องไห้แล้วเอาพูดหรอพี่พี่จ๋า
พี่หมีเดี๋ยวพี่หมีเขากล้าพี่พี่จ๋า
พี่พี่จ๋า
เอา มองกล้องด้วยสิเดี๋ยวเขา
บีบีจ๋า
นี่ถืออันนี้ด้วยค่ะพี่พี่จ๋า
บีบีจ๋า
ช่วยกดหน่อยนะ
ได้จดหน่อยนะ
อ่ะแล้วก็หนึ่งเดือนมองกล้องด้วยค่ะหนึ่งเดือน
มองกล้องมองกล้อง
หนึ่งเด้อแปดเด้อ
ห้าเดือนแปด อ่ะส่องกระจกก็สวยแล้วค่ะภาพรวมสวยแล้วต่อ
หนึ่งเด้อแปดเด้อ หนึ่งเด้อแปดเด้อ
ห้าไป
ให้พี่
สิบ
ไหนอะลูก
ให้พี่บุ๋มด้วยน
เด้อ
นาบีไปจับเร็ว
ะ อุ้ยเดี๋ยว
อ่ะพี่หมีพี่หมีร้องไห้แล้ว
อาจจะกลับ ตายแล้วไม่ยอมพูดไง ขอกันแดดคนละหนึ่งเด้อนะ มีร้องไห้ไปใหญ่แล้วอะสงสารเขาจัง
จริงเศร้าอ่ะ
อืมสีชมพูด้วยอะโมเนี่ยไม่ให้อยู่กับโมเน่เลย เดี๋ยวโมเน่จะพูดแล้ว
ฟังหนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
อีตัวไหมได้อ่ะอีจับมือได้
เอ้า <laughs> นี่ไงอยู่นี่ไงหมี
หมีน้องหมีพี่หมีพูดค่ะ
พี่หมี
ไม่มีพูดนั่นไง
เดี๋ยว
พี่หมีพูด
สวัสดี
อยากฟัง
เอ้ยเขาน่ารักเนาะพี่พี่จ๋า
บีบีจ๋า
ขอคนละหนึ่งเด้อนะ
แต่โดนได้หนึ่งด้วยนะ
ให้กันแดดของพี่บุ๋มอะ
จะถึงไม่ผมอ่ะ
ใช้ดีมาก
ได้ดีมาก
โมเน่ใช้ทุก อ้าวหมีร้องไห้ไปใหญ่
โมนี่อะไรลูก
หมีกลับแล้วเหรอ อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยหมีปิดตาแล้ว
ไปซะละ
โอ้ยโมนี่อย่าแกล้งพี่หมีโมนี่
โมเน่ใช้ทุกอะไร
มันได้ดูวัน
ใช้
เออ
พี่หมีดีใจอุ้ยพี่ปรบมือ
พี่หมีดีใจแล้
พี่หมีปรบมือให้โมเน่ด้วย
วเอ้ยน่ารัก
อ่ะน้องโซน้องโซมาน้องโซมาใช้ทุกวันเร็ว
ได้โซด้วยโซด้วย
โซด้วยมาเร็ว
จะได้ไรดู
เอ้ย
วัน
เอาเสียงเสียงสูงเอาเสียงสูง
เอ้ ย
จะได้ไรดู วัน
เอ้
เอาอย่างนี้ทุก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 
ย
โมเน่กอดพี่หมีหน่อยโมเน่กอดพี่หมีหน่อย
ทุกทุก
อ่ะทุกคนเจ๊กลัวพี่หมีกลับเอ็นดูอ่ะทุกคนจ๋ามาใครที่ยังดูอยู่หูทุกคนคนดูหมื่นสองพันคนตอนนี้ไปแล้วหนึ่งพันบ้าน
บวน พี่หมี
หนูเชื่อว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะพี่พีทหมื่นสองก็คือพันสองน้อยไปปะ
อ่ะอันนี้แม่จับมือเขา
ไม่คนละหนึ่งหลอด
คนละหนึ่งหลอดเออได้ไหม
ดิ
คนละหนึ่ง
ล่ะ
แม่จับมือเขา
หลอด
ทุกคนอ่ะให้ดูอีกหนึ่งรอบกันแดดของเขานะคะเป็นเนื้อ
ดิ
ตื่นเต้นอะ
ซีซีเป็นเนื้อซีซีครีมนะแบบนี้เลย
นอนดับพี่หมีได้ไหม นอนดับพี่หมี
คือนี่เขาจะ
นอนยังไงนอนยังไง
พี่บุ๋มนะในหมีเนี่ยคือพี่บุ๋มนะทุกคนเผื่อคนเพิ่งมา
ใช่เขาจะแบบ blend
อ่ะ
เนี่ยมันไม่ลอยไม่วอก
เอ้า สรุปไม่ใช่พี่บุ๋ม
นะคะแล้วก็จะยิ่งเหงื่อออกยิ่งเป็นผิวแล้วตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก ซี เอ
อันนี้
สี่บวกจะใช้กันแดดทั้งทีนะใช้กันแดดที่มีผลวิจัย
อันนี้อัน อันเด็กดื้อ อันเด็กตู้อันดู
กันแดดที่สามารถกันแดดได้จริง
เล่นดับดาว
โอ้
ๆอุ้ยพี่หมีบ้าผู้ชายมาก
ย
เฮ้ย พี่หม้
โอ ย
น้องโดอยู่ไหน
ี เอาคืนนี้ให้แต่งตัวนี้เลยคืนไหนๆก็เช่ามาแล้วเอาเอาคืนนี้เลยไหมคะยังไงดี
นี่ไง
แต่
พี่หมีเอาไปไปด้วยได้ไหมคะ
แต่หัวมันโตไปอ่ะ
อ๋อเหรออาจจะไม่ไหว
น้องโมเน่พี่หมีเขากอดพี่พีทแล้ว
พี่พีอยากพาพี่หมีกลับบ้านได้ไหมคะคืนนี้
โอ้ย
ไปไหมไปแต่งชุดหมีกัน
ว้าย ขนลุก
นี่ขอหมีได้ไหม
ไม่ได้
ของพี่หมีเป็นของเน่เหรอ
ของโมเน่ไง
ของโมเน่งั้นโมเน่ช่วยพี่หมีขายได้ไหม
อ๋ออ๋อโจซี่ไงเฮ้ยนั่งตักพี่หมีสิ
ตา ตา บีบีตาตา
ใช้ดีสุดยอดแนะนำเธอเพิ่งขายวันนี้วันแรกเธอก็โกหกกันเกิน
ตา แก่ แก่
ใช้ดี
ตาแก่
สูตรเก่าอ่ะใช่
ไม่ของเดิมของเดิมใช้ดี
แต่ของเดิมอะใช้ดีใช่แต่สูตรใหม่อ่ะดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆมีความทันสมัย
ดีขึ้นอืม
ingredient ใหม่ขึ้นมีงานวิจัยรองรับมี Ecocert มีสารสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์บำรุงไปด้วยด้วยมี niacinamide ด้วยเป็นกันแดดแล้วก็เป็นเซรั่มเป็นบำรุงด้วย
ผลิตที่เกาหลีเลยถูกต้องค่ะ P เอส
อืม
พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก
อะไร
อืม
ทดลองแบบ in vitro ค่ะทดลองแบบ
อันนู้นอะไร
in vitro test ค่ะ
อันนี้อะไร
ผ่านการทดสอบแบบ in vitro นะคะ in vitro test เนาะ in vitro test นะคะ
ไม่
พี่หมีจับสร้อยหนูดูสิ
ไม่อันนี้
ให้เอา
พี่พี flash sale เพิ่มหน่อยทุกคนราคาดีมากแล้วนะหรือตอนนี้กี่บาทแล้ว
แล้วใครเอาสร้อยหนูมา
ตอนนี้ flash sale อยู่นะครับ
เราเติมปองได้อีกนิดไหมล่ะแบม
แบมเติมปองให้หน่อยได้ไหม
บูได้ไหม
อิจฉาพี่หมี
Google Drive อะไรอ่ะรูปวันนี้เหรอเจ๊อ๋อชี
บีบีบูได้ไหม
เอ้า
แตงโม
โอ๊ย
เขาพูดว่าไงนะ
พี่หมีจะไปแล้วเหรอ
เอาคุยคุยอีกก่อนเขาไป
พี่หมีจะไปแล้วเหรอ
คุยอีกคุยอีก
อย่าเพิ่งไปได้ไหม
อย่าเพิ่งไปได้ไหม
นอนกับโมเน่ได้ไหม
อุ้ย
นอนเดี๋ยววันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวโมเน่จะช่วยทำงาน
เดี๋ยววันนี้จะได้ทำงาน
อ่ะหมดโซพูดอะไรนะ
อุ้ยพี่หมีคิดแล้วพี่หมีคิดแล้ว
เอากลับบ้าน
เอาเอากลับบ้านด้วย
ปกติโซเขาจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะโซไม่ชอบมัสคอต
เอาเงินโซก็มาพูดหนึ่งเด้อก่อน
เอาไปกลับบ้านด้วย
เอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านนะงั้นโซขายนี้ก่อนอันนี้ใช้ดีไหม
โซพูดอะไรนะ โซเลิศ
เอาไปกลับบ้านอันนี้อะไร
ขายของ
อันนี้ใช้
อ่ะ
อันนี้ใช้ดีไหม
ดีไหม
ไม่ได้ดีอะไร
แนะนำไหม
ไม่แนะนำ
ซื้อไหม
ไม่ดื้อดื้ออะไร
โอเค
แพงไหม
แพงไหม
แพงอันนี้แพงไหม
ดื้ออะไรไปเลย
พี่นางร้าย
อันนี้แพงไหม
นางร้ายอะไร
เอาอย่างนี้โมเออน้องโซน้องโซอันนี้แพงไหม
หมี มีจ๋า
ตัวอันนี้อันนี้แพงไหม
หมีได้
ใช
โอ้ย
่
จับมือ
เลิศ
จับ จับมือจับมือจับจับ
ทุกคนแค่นั้นแหละจบไม่แพงก็คือซื้อ
จับมือจับ
หนึ่งหมื่นสองพันคน
เขาบอกว่าสั่งแล้วค่ะสามหลอกเอ็นดูพี่
สามสิบกรัมผลิตที่เกาหลี
มันนี่เป็น
โม
จริง ขอคนละหนึ่งหลอด
หมาป่า
จริงๆขอคนละหลอด
มันนี่แหละอันนี้มันมีแบบเยอะเลย
เพราะว่ามันคือแบบ made in Korea ด้วยเธอ
น่ารักจังหมี
อันนี้มัน
<laughs>
อันนี้
เราใส่ไป
ร้อนยัง
เราใส่มาสคอตสองคนก็ดีนะ
บี้ บี
โอ้โหไปเบียด
พี่หมีบี้
ตอนกลางคืน
แล้วใครขายอะหนูเหรออ๋อตอนกลางคืน
พี่หมี
เออ
พี่พี
นี่พี่
ท
ดูหน้าอีทดูหน้าอีทเลิกลัก
หมีเลย
มันน่ารักอ่ะ
น่ารักพี่หมีสีชมพูเนี่ยโมเน่นี่สีอะไรฮะ
ไปไปนั่งตักเขาสิ
พี่หมี
นั่งตักเขาสิ
กางเกงยีนโผล่นะเพราะว่าสูง
เออใช่เขานะเออ
กางเกงยีนโผล่นะ
อยากเป็นพี่หมีบ้างอ่ะ
ไปไหม
เดี๋ยวพี่หมี
ได้
ได้
กลับนั่งเถอะ
บอกแล้วใครก็อยากเป็น
นั่งเถอะ
ได้พูดได้พูด
ขอเป็นพี่หมีบ้างได้ไหม
ตอนที่โมเน่ไม่ยอมให้หนูอุ้มอ่ะหนูก็อยากเป็น
ใครเขาพี่หมีจะพูดได้ไง
พี่หมีจะพูด
พี่หมีจะพูดว่าอะไรเนี่ย
พี่หมีอยากเต้นพี่หมีอยากเต้นโมเน่อยากเต้นไหม
เต้น
ได้พูด
พี่หมีไง
พี่หมูพี่ พี่หมีพูดแบบไหน
พี่หมี พี่หมีปวดฉี่พี่หมีขอกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
เอางั้นเต้นกับพี่หมีนะเต้นสองคนเลยนะเอาเพลงอะไร
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นพี่ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
เออ
ทุกคนกดได้นะครับใคร
เอาฮัลโหลฮัลโหลนะเอาฮัลโหลฮัลโหลนะ
ใครจะกดครีมกันแดดถ้ากดแล้วจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
พี่หมี พี่หมี
มาพร้อม
เต้นกับพี่หมีหนึ่งพี่หมีตัวสูงมาก มันหนูใส่เลยเป็นหมียักษ์
โอ้ยชอบอ่ะ
โมนี่โมนี่หัน
มาพี่
มองหันหันหน้าที่เวที
น้องโตมาเลยค่ะน้องโตกับพี่
โอ้โห
น้องโตกับอุ้ยร่าเริงสละ
หันกล้องอ่ะ
Hello, hello.
มีท่าแบบนี้ท่าแบบโมเน่
Can you clap your hands? Hello, hello.
ท่าแบบโซ่ท่าแบบโซ่ปิดโชว์โชว์พี่หมี
Can you clap your hands? Can you stretch up high?
โมเน่เวทีอยู่นี่ค่ะโมเน่เวทีอยู่นี่
Can you touch your toes? Can you turn around?
เย้หมีเก่ง
Say hello.
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับโซ
พี่
Hello.
หมี พี่หมี
Can you stamp your
พี่หมีทำไมทำแบบนี้
เออเลยไม่ทำล่ะ
พี่หมีเต้นตามสิโมเน่ไม่พอใจ
Can you stretch up high? Can you touch your toes?
ในดัง อันนี้ใด
พี่หมีไง
Can you turn around? Can you say hello?
ฮัลโหล เก่งอ่ะ
ดับดาวที่ดาด
Can you clap your hands? Hello, hello.
เดี๋ยวหมีกลับแล้วนะลูกเดี๋ยวหมีกลับแล้วนะ
Can you stamp your feet?
ดึง
เฮ้ยหมีน่ารักอ่ะงั้นเอาเพลงอะไรต่อดีนะ
พี่หมีเปิดอื้อไหม
เติมคูปองได้ไหม เติมคูปองได้ยัง
เห็นเมื่อกี้บอกวายทำไมพี่หมีฟุ้งฟิงมากเลยมีกิฟหลุด
กิบหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหน
อ๋อจะแจกให้พี่หมีนะ
ได้ไม่ได้
เอาเพลงอะไรต่อดีนะทุกคน
ได้ไม่ได้
พี่หมีสูงเกินไปใช่ไหม
ถึงเงินไป
ไอ้ไอ้จุ
ดังนั่ง
รอเขาจะเต้นพี่หมีอยากเต้นไง
ดังนั่ง จ๋าจัก แต่
ไอ้พี่จุ๋มพี่จุ๋ม ว่ามาแล้วหมี
อะไรก็ดูดก็ไม่เป็นไร
ยืนเวทีเพลงอะไรเพลงนี้เพลงอะไร มีสติเพลงนี้เพลงอะไร พี่หมีมองกล้อง โซ หมีเก่งมากหมีเก่งมากหมีชนะหมีชนะ หมีโอ้มีต้องขาได้ด้วย ตายแล้วโมได้ทำ เอาตัวชนะชนะเออมาเออเออเออมีโซโมได้ชนะโมได้ชนะโมได้ชนะต่อไป
โมเน่ชนะโอ้
มีมี ตายแล้วหมี
พี่หมีไม่ได้ตั้งใจพี่หมีพี่หมีเขาตาบอ
รักหมีกอดกันถูกต้องตะแกรงพี่หมีหน่อยตะแกรงพี่หมีหน่อย
ด ได้พี่หมี
ตักแต่
เย้ อะใครได้คะแนนสิบคะแนนคนนี้
โอ้ย
พี่หมีเอาไปเอาไปนิดเดียวพี่หมีเอาไปนิดเดียววันนี้ไปเยอะอุ้ยเอาพี่หมีไปอีกเพราะว่าพี่หมีก็น่ารักเหมือนกันได้ทุกคนเลย น้องโซก็ได้เอ้ยได้น้องโซด้วย
ไก่บูด
ฮะ
ไก่บูด
มีพี่หมีพูดค่ะ
ใครพูดนะโซ
พี่หมีบวชงานไหน
พี่หมีพูด
รักโมเน่นะ
พี่คิวโป๊ะ
พี่หมีรักโมเน่นะ
อันนี้ไปกลับ
โมเน่ดีใจ
โมเน่ไป
บ้าน
ไหม
อยู่เดี๋ยวพี่หมีกลับบ้านเอาเตอะไปแต่ง
ด้วย
มีร้องไห้แล้ว
หน้า หมีร้องไห้แล้วเอาเติมปาก
เร็วๆหมีจะกลับแล้วลูกไปจับมือหมีไว้ ไปจับมือหมีไว้อย่าให้ไปจากเรา หมี หมีไม่ไหวอะ หมี
คิวทำเสียงสดด้วย
อุ้ย หมีตด อุ้ย
ไปอึกก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่หมีมา
โอเคบ๊ายบายพี่หมีค่ะ
โมเน่ให้พี่หมี
ไม่ไปอื้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วเขากลับมาเขาบอกฉี่เขาไม่ไหว เกลียดเสียงพากว่ะ
เออเดี๋ยวมาอ๋อ
หมีตด
มีโดดแบบไหน
อ่ะตดขนาดนี้ไปขี้เถอะ
เข้าวินเข้าวิน